นี่มานิตาฟังเมียตานตาเหลือกลานพองยานสันอันนี้แม่นเอาฝันหรือว่าหูเกิดแววได้ยินแล้วว่าตื่นกลัว นะแหงเว้าไปพะแนงมัวปานเหือหัวซึมกายตายกูตายบ่เคยพบมาสร้างเป็นแท่นอเจ้า นะมันแม่นเมียหรือผีเป่าหรือนางแปงแกงเบาว่าลูกพยากหัวใจยาแม่นมันมีซ้ำบ่เคยพอกะสร้างเห็นกะสร้างเห็น นะว่าแม่นนางเบาลินก็คือว่าแม่นความจริงแม่นอย่างดีมาสิงจึงต่างเข้าจากเศร้าบ้าน ยามเจ็บเป็นต้องหาบานหายากินนอแก้ป่วยตกถึงวางข้าวสวยแก้บ่ไหวแล่นบ่มุมก็จุ่มนิ่งว่าส่วนตายดอกส่วนตาย เมียของเอามาตั้งคนนอโพดหายแม่นอย่างนอพระนางจาหรือผีมาพระนางเป็นดังคำเพื่อนจาเว้า นะโพดพิษเถานอพิษคาดโพดพิษฐานหรือพิษยางเพื่อนบ่มาเที่ยวทางทางหนทางกะหกเกลือสังหาเว้าบ่แม่นแนว นะ คันอยากได้หน่วยแก้วกะไข่แน่สิพ่อหาอยากกินปูเด้อกินปลากุ้งหอยสิพ่อดินนะอยากกินไข่นอตอนจีนของงัวควายกะไข่แน่อยากกินกบนอเขียดแง่มีหมิ่นกะไตยินนะแม่นสิอยากกินอย่างว่าแต่น้องหลีกเว้นหัวใจแม่หัวใจยามันด่าเฮาพี่สิเอามาเคนมอบถวายสันใด นะ อยากหัวใจน้อยาเท่านะเศร้าเศร้านาง เอ้ยอย่าได้กล่าวเดี๋ยวฝูงคนสิสาวเป็นข่าวไปทั่วพื้นเขาสิเว้าว่าสาลือ นะหัวใจคนบ่แม่นแนวนอขายสื่อคือกบเขียดปูหอยว่าแล้วอ้อยนอเอานางทั้งพองคำคิงนองนะ กันนิกาเอ้ย ยนางเป็นเขียนนอขัดของคิงไก่นางบ่หอนบูเหลียวเบิ่งตาเบิ่งหูคือบ่เหลือกบ่ตือทั้งสีหน้ากะพ้องใส หรือนางไข่หมากไม่ให้นางใส่ยาเย็นบ่เห็นเปลี่ยนแนวใดใดแต่เสือนอนนิ่งนะความเป็นจริงบ่จักคู่หรือแม่สีบุญสู้เจ้านั้นเครียดให้ยาให้นางเผยว่าจะบอกความจริงแน่ทอน้องยาเว้าบ่แม่นแนว ให้ฟ้าวทอน้องแก้วผู้ผิวพองละอ่องใสหัวใจควรมีอันเดียวหากญาติไปก็ตายเมียนนะอันที่เฮือนหรือเราเขามีหลายเสาทั้งขังคืออุปมาตินมือมีแค่เพียงน้อนิ้วขั้นกุดก้อยได้เพิ่งนาง นะอันที่คำน้อน้องอ้างว่าหิวอยากหัวใจสิเอาใส่มาแทนอะไรขายบ่มีจอย นะขั้นแม่นางอยากกินก้อยผัดมันหรือขัวออมอยากหัวใจพี่บ่พร้อมขั้นยาหวานพี่สิหา เจ้าผู้ดวงนอดอกฝ่ายเสาวายาจาไข่จิบบนใดเมียแพงสิบีบคำมือเนนนะเจ็บปวดเอ็นเลือหนังเนื้อเมียแพงเมียของสาย บ่ต้องบนนะพี่ยังอยู่เป็นคนในนังเห็นอยู่โจ โดสิคอยเฝ้า นะ แม่นหักษานั่นละนะแม่นาง เอ้ย นะโอ้ยโอ้ ยโอ้ย นอม